สวัสดีค่ะ AmSunizzy นะคะ วันนี้ก็จะเห็นว่าแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้จะไม่ได้มาแต่งหน้าให้เพื่อนๆได้ดูกัน แต่วันนี้จะมา review ลิปสติกโทนนูดที่ไผ่มีทั้งหมดตอนนี้นะคะว่า สีไหนจะปังหรือว่าจะพังหรือ อันไหนที่เพื่อนๆชอบอะไรเงี้ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยในมือเนี่ยก็มีอยู่ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ Revlon Revlon อันนี้คือ Revlon Revlon เน็กซ์ ค่ะ Wet n Wild Max ถือไม่หมด อู้ Revlon เยอะมาก โอ้ Revlon อีกแล้วนะคะ Etude อันนี้อะไร Bourjois ใช่ไหม เป็นลิปโทนสี นูดชมพูอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมา swatch ที่ปากให้ดูกันเลยแล้วกันว่าสีไหนเนี่ย เฉดสีเป็นยังไงอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆจะถูกใจสีไหนกันบ้าง ก็จะได้เอาไป เป็นตัวตัดสินใจในการเลือกซื้อดูนะคะ ก็เริ่มกันเลยแล้วกันค่ะ สีแรก เราไล่เป็นโทน โทนนูดที่สุดไปก่อนดีกว่าเนาะ ถ้านูดที่สุดในตอนนี้ที่มีก็คือนี่ค่ะ Revlon นะคะ สี ตัวนี้ซื้อแบบมานานพอสมควรเลยแหละ หนึ่งสองห้า สีครีม นะคะ สีเหมือนจะใกล้เคียงกับสีปากเรา เข้มกว่า เข้มกว่าสีปากเรา นี้เดี่ยวๆของเขาเนี่ยไผ่มีความรู้สึกว่า ปากมันจะดูเหมือนปากเราจะดูแบบนูดนั่นแหละ มันนูดแบบว่าอาจจะทำให้ปากดูคล้ำ แล้วก็สีแบบเป็นสีปากน้ำตาลทุกอย่างน้ำตาลไปหมดเลยนะคะ อันนี้คือ finish look ของสีโทนนูดของตัวนี้นะ Revlon หนึ่งสองห้านะคะ ก็จะได้ลุคออกมาประมาณนี้ ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อด้วยสี ต่อด้วยสีที่สองเลยไล่กันมาเลยแล้วกันนะคะ ก็ขอเลือกเป็น Revlon อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะคะ สีจะเป็นสีนี้ค่ะ แปดหกห้า นะคะ ก็แพ็กเกจก็จะอันนี้จะเป็นคนละรุ่นกับตัวเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้จะมีความเป็น butter มากกว่า คือมันเป็น butter มันเป็น lip butter เลยค่ะ เพราะฉะนั้นจะเงากว่าเมื่อกี้อีกนะคะ ค่ะ มาลองดู ตัวนี้เนี่ยนะคะ ลิปตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ pigment ของสีเนี่ยจะไม่ไม่ได้ชัดเจนอะไรมากนะคะ จะเน้นไปในถึงป่าจะจะเน้น finish look ไปในลักษณะของ butter ก็คือมีความเป็น moisture มีความมันวาวอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้แต่ว่าโทนสีก็ สว่างจากจากสีเมื่อกี้ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ ก็มาที่สีถัดไปเลยแล้วกันนะคะ สีถัดไปไผ่ขอเป็นตัวเอ่อ ไม่มีโลโก้แล้วอะ ตัวนี้ค่ะ Wet n Wild จะเห็นว่าถ้าเป็นวิดีโอที่ไผ่อัดคลิปก่อนหน้านี้นะ มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยสีเนี้ยไผ่ใช้บ่อยมาก มันเป็นของ Wet n Wild สี นี่ค่ะ Bare It All นะคะ ไผ่ว่าตัวนี้กำลังดีก็คือว่า finish look เนี่ยไม่ได้ butter ไม่ได้มันวาวจนเกินไปค่ะ แล้วก็ไม่แห้งด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลองทาให้ดูนะคะ แต่ pigment สีดีมาก มันเป็นสีที่ ไม่ ไม่นูดจนเกินไปนะคะ เป็นสีนูดในโทนสว่าง เพราะฉะนั้นเวลาทาเนี่ย มีความรู้สึกว่าถ้าเราแต่งหน้า ไม่ว่าจะเป็นโทนไหนนะคะ ก็ ไม่ว่าจะเป็นลุคเอ่อ natural look everyday look หรือจะเป็นแบบ smoky eye หนักๆ แล้วเน้นปากแบบว่าไม่ต้องเด่นมากนะคะ ตัวเนี้ยไผ่ว่าเหมาะสมมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นแนวนูดธรรมชาติอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นหนึ่งตัว เป็นลิปหนึ่งตัวที่ไผ่ love มากๆ ไผ่คิดว่ามันใช้ได้กับ หลายลุคมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็มาจัดกันเลยค่ะ ต่อเลยนะคะ สีถัดไปไผ่จะมาลองใช้ตัวนี้ค่ะ ของ เอ็น ว ว ไอ เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้เนี่ย เป็น Butter Gloss เลย สีนี้ก็คือสีนี้เลยค่ะ ทิรามิสุน่ารักสุดๆ ชื่อน่ารักน่ากิน คือไผ่มองว่าเนี่ย เอ่อ finish look ของตัว lips ของเขาเนี่ยค่อนข้างสวยนะคะ สวยในแบบที่มันมันวาวอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วแบบ ปากชุ่มฉ่ำอิ่มเอิบอะไรอย่างเงี้ยนะ ไผ่ว่าเขาเขาเขาโอเคเลย ก็ มาเลยค่ะ สีถัดไปนะคะ ก็ไผ่จะ เอาเป็นอันนี้ก่อนละกันเนาะ อีตูดี้อ๋อ บี อี หนึ่งศูนย์หนึ่งอะค่ะ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่า สีชัดดีค่ะ ก็คุณภาพโอเคเลย สีนี้ก็จะมีความ สว่างขึ้นมานะคะ ก็สว่างขึ้นชมพูขึ้นอะไรอย่างเงี้ย จะเห็นว่าแบบเนื้อมันแบบว่าครีมมี่สุดๆเลยนะคะ จัดไปหลายสี ปากก็เริ่มเย็นขึ้นเย็นขึ้นละค่ะ มาเลยค่ะ ไม่รีรอแล้ว ขอตัวถัดไป ตัวนี้เขาเคลมว่าแมท เลฟลอนค่ะ สีอะไรหรอ คือใครรู้ช่วยบอกทีนะคะ แต่ว่าสีมันก็จะไม่ได้ใกล้เคียงอะไรมาก เพราะว่าเหมือนเลฟลอนออกมาประมาณสี่หรือห้าสีนี่แหละค่ะ ของตัวนี้นะ ของตัว Liquid Lipstick เนี่ยนะคะ ก็ไม่รีรอค่ะ จัดไปเลย จัดเลยค่ะ เป็นลักษณะนี้ หอม หอมเหมือน candy อะไรอย่างเงี้ย เหมือนขนมลูกอม เนี่ยค่ะ คือทา ทาครั้งแรกเนี่ย ลิปตัวเนี้ย ทาครั้งแรกเนี่ย มันจะรู้สึกว่ามันจะมีความแบบว่าเป็นครีมครีมอยู่นะคะ แต่พอทาแล้วก็ เอ่อ ทิ้ง ทิ้งให้มันอยู่แบบนี้ไปนะคะ มันก็จะเปลี่ยน เปลี่ยน texture ของมัน ก็คือจะมีความแบบติด ติดในตัวของปาก ริมฝีปากเรามากขึ้น มากขึ้นนะนะคะ ต่อกันเลยค่ะ ตอนนี้เราไปกี่แท่งแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้ว ใกล้ความเป็นจริงแล้ว ต่อไปนี่ค่ะ Max Lipstick เป็นลิปสติกราคาแพงที่สุดที่ไผ่มีในชีวิตเลยนะคะ แล้วก็มีอยู่แท่งเดียว ซื้ออยู่อันเดียวนี่แหละค่ะ สีเดียวเลยนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ย สีก็จะสว่างขึ้น อ่ะ ลืมบอกไป ตัวนี้จะเป็นสี Please Me คือของสำหรับตัว แม็ก เนี่ยก็คือมีความครีม แต่มี มีความเป็นแบบเนื้อครีม แต่ว่าแมตต์กว่าพวกเลฟลอนที่ได้ swatch ไปให้เพื่อนได้ดูกันเมื่อกี้นะคะ ลองดูกันแล้วกัน อันนี้มันจะมีความความแบบถ้าเกิดว่า ปากไม่ได้เป็นคนปากชุ่มชื่นมากๆอะนะคะ มันก็จะมีอารมณ์ที่เห็นเป็นรอยปากแตกได้เหมือนกัน ลองดูเลยแล้วกันค่ะ แต่ pigment นี่ก็สุดยอดก็แม็กกันเนาะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ใกล้จะหมดสต็อกแล้วค่ะ เหลืออีกสองอันเท่านั้น ก็มาต่อด้วยตัวนี้เลยแล้วกันบูชัวมั้ง บูชัว ตัวนี้จะเป็นสี อ่ะ ตัวนี้จะเป็นอะไรอ่ะ Root Edition Velvet นะคะ รุ่นนี้ แล้วก็สีนะคะ Velvet ศูนย์เจ็ด ก็ ตัวนี้นะ ไผ่ก็ยังไม่เคยไปแบบไปลองสีอื่นๆของเขาเลยนะคะ พอดีว่าตัวนี้เพื่อนแบบเพื่อนไม่ไม่ถูกใจก็เลยให้เรามาอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เอ่อ เนื้อมันเป็นเหมือนเนื้อกำมะหยี่อ่ะ ไผ่ไผ่ค่อนข้างชอบชอบ finish ชอบ texture ของมันเลยทีเดียว เดี๋ยวมาทาให้ดูกันเลยดีกว่าค่ะ จะเป็นจุ่มๆแบบนี้นะคะ คือเนื้อมันแบบมัน smooth มาก pigment ก็ดีค่ะ เกลี่ยง่ายมากแล้วติดทนมาก คือเนื้อสวยอ่ะเนื้อสวยแล้วแบบชอบนะอันนี้เราก็แบบ ชอบเนื้อของมันอะเนี่ยลองจากอันนี้ก็คืออันนี้มันจะเป็นแนวแบบลิปจุ่มแล้วก็เป็น texture ที่ มันดีกว่าเนื้อของเลฟลอนตัวนี้อีกนะมันจะเป็นอารมณ์แบบ เนื้อกำมะหยี่อะค่ะคืออันนี้มันยังมีความเหนียวเหมือนแบบ เหนียวเหนียวติดปากแต่เนี้ย จะเป็นเอ่อ texture ที่เบาและเป็นกำมะหยี่อะเออมันจะแบบ มันจะลื่นๆไปเลยอะค่ะก็ เนี่ยสังเกตได้นะว่ามันแบบ เนื้อมันบางอะเนื้อมันบางแล้วมันกลืนกับแบบริมฝีปากเราไปเลยซึ่งแบบว่า ชอบชอบชอบแบบ love เลยตัวเนี้ยแต่ว่ากลิ่นเขาอะจะไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่กลิ่นจะไม่ค่อยหอมอะค่ะกลิ่นจะเหมือนยาเหมือนเคมีอะไรประมาณนี้ มาสีสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดของวันนี้นะคะก็ เลฟลอนค่ะ สีตัวนี้ก็คือสองสองห้า ก็ จะบอกว่าโทนโทนสีของสองตัวนี้ มีความคล้ายกันเป็นโทนที่ เข้มกว่าสีชมพูขึ้นมาอีกเฉดหนึ่งคือมีความแดงผสมมานะคะประมาณนี้ แล้วก็ของเลฟลอนตัวนี้ก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะเป็นแท่งแล้วก็ จะเป็นแบบกลิ่นมิ้นท์มันจะเย็นนะคะ แล้วก็เป็นแบบหมุนๆแบบนี้ก็ยังคงแบบเหลืออีกเยอะอะใช้ไม่ <laughs> ก็ดูสิคะโทนสีเนี่ย ตัวนี้ก็ดีนะคะ คิดว่า อารมณ์อันนี้จะนิ่มหน่อยนิ่มและบางแต่ตัวนี้ก็มีความที่เกลี่ยง่ายแต่ว่า มันก็คนละเนื้อเนาะแต่มันก็โอเคนะสีแบบสีติดชัดดีค่ะ เริ่มเลยละกัน คืออารมณ์นะไผ่มีรู้สึกว่ามันติดง่ายพอๆกับนี้แหละแต่ว่าตัว texture ของมันต่างกันแค่นั้นเองตัวเนี้ยทำมาเป็นแนวแบบว่ากำมะหยี่เป็นเป็นแบบจิ้มจุ่มออกแนว liquid แต่ตัวเนี้ยมันเป็น stick ต่างกันแค่นี้เอง ตัวนี้จะแดงกว่ากว่าตัวนี้เนาะ อันนี้จะแดงจะแดงเข้มเข้มกว่าเลยแหละ แต่เราก็มีความรู้สึกว่าตัวเนี้ย สีไม่ไม่ไม่แดงเกินไปเหมือนแบบนี้เนาะกำลังดีกำลังดีตัวนี้จะไม่นูดละค่ะตัวนี้จะมีสีละแต่ก็คือไล่เฉดให้ดูว่าโทนที่ไล่ระดับตั้งแต่นูดขึ้นไปนูดชมพูแล้วก็ไปออกมีความผสมความแดงอยู่อะไรเงี้ยนะคะก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นไงบ้างคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ กับการ review ลิปสีนูดที่ไผ่มีนะคะ ก็ประมาณนี้ เอาไว้เป็น ทางเลือกให้เพื่อนๆเอาไว้ตัดสินใจกันดูแล้วกันว่าสีไหน ถูกใจสีไหนโดนบ้าง แล้วก็ลองไป test กันดูนะคะ ที่หน้าเคาน์เตอร์ของแต่ละแบรนด์ได้เลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ ก็ลองไปเลือกซื้อกันดูแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์หรือกด subscribe ให้ไผ่ด้วยนะ ก็จะได้มาติดตามกันค่ะว่าคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยไผ่จะมาแชร์อะไรเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ วันนี้ไผ่ก็ต้องลาไปก่อน แล้วก็มาเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย